beer benja beer benja
นี่นะคะ ต้มหอยสุกแล้วควันอุยๆเลย
เบียร์เบญ จา
เดี๋ยวเราจะมาแคะหอยออกนะคะ วันนี้จะทำอะไรเนาะ
แซ่บเวอร์
ตอนนี้เบียร์ก็คั่วข้าวคั่วนะ
ไม่เหมือนใคร
คงรู้เดากันได้นะคะ ถ้ามีข้าวคั่วจะเป็นอะไรเอ่ย
เบียร์เบญ จา
เดี๋ยวมาดูติดตามรับชมตอนจบนะคะ
อินดี้ไม่สนใจ
ว่ามาอาหารของเบียร์เบญจา
เบียร์เบญ จา
จากหอยเชอรี่นี่เบียร์เบญจาจะทำอะไรเอ่ย
เรื่องกิน ไว้ใจ
นะคะคั่วข้าวคั่วนะคะ
ต้อง beer benja
เอาแต่หัวนะคะ เบียร์เบญจาก็เอาแต่หัวนะ แกะเอาต้มแล้วก็แกะเอาแต่หัวมานะคะ อันนี้เราก็จะรวนให้น้ำแห้งๆนะคะ ให้น้ำแห้งๆให้ดูแบบว่า เอี่ยมๆหน่อยนะคะ เราจะไม่กินไข่นะคะ เราจะกินแต่หัว ในเครื่องปั่นนี้เราก็จะมีหอม ข่าตะไคร้กระเทียมแล้วก็พริกนะคะคั่วให้แห้งๆนะคะคั่วให้หอมๆเดี๋ยวเราจะปั่นนะคะข้าวคั่วเราก็ทำการปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกลาบตำเข้ากันแล้วนะคะ แล้วเราก็เอามา ผัดน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเราจะลาบหอยกันนะคะ ผัดน้ำมันพอหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหอยใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสทีหลังนะคะ เราขอผัดพริกลาบให้สุกให้หอม แต่พริกลาบก็สุกแล้วนะคะ แต่เราต้องการความหอมของพริกลาบขึ้นมานะคะ นี่ พริกลาบหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหอยเทลงไปค่ะ เตาแก๊สก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะหอย อีกมือนึงถือกล้อง อีกมือนึงทำนะคะ ก็จะภาพสั่นๆวันๆหน่อยนะคะ ลาบหอยวันนี้ นี่ค่ะ พอพริกลาบแล้วหอม เราก็เอาหอยนี่นะคะ ผัดลงไปกับพริกลาบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสทีหลังนะคะ ถ้าใครจะสะดวกเอามะนาวนะคะ บีบน้ำมะนาวแล้วก็คั้นกับหอย บีบให้เข้ากับเนื้อหอยเลยก็ได้นะคะ แต่เบียร์ต้องการปรุงทีหลังค่ะ ตอนนี้เรามาผัดพริกลาบกับหอยให้เข้ากันโว้ดูสีสันจัดจ้านมากค่ะ งานนี้ต้องแซ่บค่ะ การทำลาบมันต้องแซ่บๆนะคะ มันขาดหัวปีนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีหัวปีกล้วยนะคะ มาหั่นใส่ได้ค่ะ เหมือนกับวันนั้นเนาะที่ซื้ออาหารกินที่โรงอาหารบริษัทนะคะ พูดถึงนั่นเลยเพราะติดใจนะคะ อันนี้เราก็จะทำเองนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดแก๊สได้ค่ะ แล้วเราก็เข้า เดี๋ยวหอยมันจะแข็งนะคะ เราไม่ต้องการให้หอยแข็ง เราต้องการให้หอยนุ่มๆนะคะ ลาบหอยนุ่มๆค่ะ ถ้าหอยแข็งไปมันจะไม่นุ่มปากค่ะ ง่ายๆแค่นั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงรสกันนะคะ ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ใคร ชอบรสดีก็ใส่รสดีใครชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาใส่น้ำมะนาวอะไรอย่างนี้นะคะแค่นั้นละค่ะคั้นๆให้เราแล้วก็ใส่ใบนะคะ ใบสาระแหน่ค่ะ <laughs> ใบสาระแหน่นะคะไม่สาระแหน่นะคะสาระแหน่นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยว beer benja จะรอให้เย็นก่อนนะคะก็ประมาณอุ่นๆแหละไม่ต้องให้เย็นมากนะคะถ้าบีบมะนาวใส่ตอนร้อนๆน่ะเพื่อนๆก็จะรู้นะคะว่า มะนาวโดนความร้อนจะทำให้ขมนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะแต่ก็แล้วแต่วิธีใครวิธีท่านค่ะวิธีเราวิธีท่านอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวไปปรุงรสกันนะคะ ลืมเด็ดมะนาวค่ะเดี๋ยว beer benja จะพาไปเด็ดมะนาวนะคะมะนาวมะนาวมะนาวเดี๋ยวเราไปเด็ดมะนาวกันค่ะคลิปนี้ก็จะออกยาวๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูมะนาวกันต้นมะนาวอยู่ไหนอยู่นี่ มีหลายต้นของเขาไม่ใช่ของเราว่ะ นี่ค่ะมะนาวเจอแล้วมะนาวนี่นะคะ เลือกเอาลูกนี้ดีกว่านี่มะนาวมีเยอะมากช่วงนี้มะนาวดกมากค่ะนี่เอาหนึ่งลูกพอเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไป ไปค่ะไปเข้าครัวดีกว่าว้าว นี่จ้าลาบหอยรสเด็ดนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะสีสันจัดจ้านเลยค่ะ นี่สีสันจัดจ้านนะคะ สีสัน น่าทานไหมล่ะ
ของใครอ่ะ อ๋อ เออ ใช่แล้วก็เอาไปแล้ว300ยังดี มันขายไม่ค่อยดีอย่างว่าแล้วก็อยู่แม่งไปบ๊ายบายบ๊ายบายก็